รีวิวกล่องจุ่มนะครับ ของสวนสัตว์เขาเขียว มี Moo Deng ด้วยน่ารักมาก มีกี่จุ่มเนี่ย สิบสองจุ่มนะครับ ทุกคนมาครับหยิบเลยคนละคนละจุ่มเลย หยิบแล้วเปิดพร้อมกันไหม
อันไหนอันนี้ก็ได้
มา พร้อมกันเลย Moo Deng ขับรถนี่น่ารักมากมาหนึ่งสองหยิบซอง
จริงมาก
หนึ่งสองสาม เฮ้ย กวาง
เดี๋ยวแล้ว
เล่น Moo Deng กวาง
ได้ได้ขับรถ
แค่อยู่
สวย
ไฮยีน่าชีลีดเดอร์ อันนี้ Moo Deng เล่นเล่นบาสนะครับ
อันนี้
สล็อตสล็อตอยู่ในสล็อตอยู่ในแก้ว อันนี้เพนกวินขี่โดนัท
ตัวนี้ไม่ได้
นี่ Moo Deng Moo Deng ขับรถ
ตัวนี้ไม่ได้พ่นเลย
Moo Deng กับเป็ดน้อยจ้าน่ารักนี่ secret
หมดแล้ว
หมดแล้ว
secret เท่มากเลยอยากได้ secret อ่ะ
secret
secret เป็น Moo Deng
อันนี้ที่อันนี้อยาก
ฮาโลวีนแม่มดฮิปโปแตงโมน่ารัก